สวัสดีครับ กระผมนาย Shinnakrit Tangsiriwattanakul จากหน่วยวิจัยภาษาศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภาควิชาภาษาศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอนำเสนอผลงานเรื่อง The Reconstruction of Khun Chief or Lord Through Philological Sources หรือแปลเป็นไทยว่า การสืบสร้างคำว่าขุน จากหลักฐานเชิงนิรุกติศาสตร์ สำหรับการประชุมวิชาการระดับนานาชาติ ภาษาและวัฒนธรรมไทยในวิถีโลกสมัยใหม่ Thai in the Modern World สองพันยี่สิบ วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดโดยคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ เอ่อ ขุนที่พูดถึงในงานนี้ไม่ได้หมายถึงกริยาขุนที่แปลว่าทำให้กินจนอ้วนอย่างขุนหมูหรือโคขุนนะครับ แต่พูดถึงขุนอย่างในคำว่าขุนนาง ขุนศึก ขุนพล เจ้าขุนมูลนาย หรือตัวขุนของหมากรุก ภูมิหลังและบริบทของคำว่าขุนในความหมายหลังนี้นะครับ เรามักจะพบการใช้คำว่าขุนเนี่ยเป็นตำแหน่งหรือคำนำหน้าชื่อของวีรบุรุษในตำนานหรือพงศาวดารไทยกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นขุนลูขุนไลในพงศาวดารไทยใหญ่ ขุนหลวงขุนลายในพงศาวดารอาหม หรือตำนานขุนบรมราชาธิราชและโอรสทั้งเจ็ดซึ่งก็เป็นขุนทั้งหมด ซึ่งก็เป็นตำนานของฝั่งลาวนะครับ <coughs> ตัวละครที่เป็นขุนเนี่ยล้วนแล้วแต่มีสถานะเป็นเจ้าผู้ปกครองทั้งสิ้น ถ้าเราสังเกตจากในตำนานนะครับ ทีนี้ในทางภาษาศาสตร์เชิงประวัติเนี่ยโดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างภาษาจีนโบราณกับภาษาบรรพบุรุษไทย เรารับรู้กันมานานแล้วว่าคำว่าขุนในภาษาตระกูลไทยเนี่ยเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาจีนโบราณ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยในเสียงสำเนียงมันดารินเนี่ยออกเสียงคำนี้ว่าจิน เอ่อถ้าเป็นสำเนียงกวางตุ้งออกเสียงว่ากวน ปัญหาคือเอ่อเราไม่มีรูปสืบสร้างของคำว่าขุนครับ หรือก็คือเรารู้แค่ว่าคำนี้ยืมมาจากภาษาจีนโบราณ แต่เราบอกไม่ได้ว่ายืมมาจากภาษาจีนสมัยไหน แล้วตอนที่ยืมมาเนี่ยมันมีหน้าตายังไงในภาษาบรรพบุรุษที่เราสืบสร้าง อันนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเราไม่มีข้อมูลในการสืบสร้างครับ หรือกล่าวก็คือเราไม่ได้มีข้อมูลของคำว่าขุนเนี่ยในภาษาตระกูลไทยสำเนียงต่างๆ เพราะว่าตัวคำว่าขุนเนี่ยเองเนี่ยเป็นคำที่ดึงข้อมูลจากผู้บอกภาษาได้ยาก เอ่อเนื่องจากเป็นศัพท์ทางการปกครองซึ่งอาจจะหายไปแล้วในปัจจุบันทำให้ตัวคำนี้อาจจะเลือนหายไปจากการรับรู้ของผู้พูดด้วย ฉะนั้นคำถามวิจัยของผมก็ตรงไปตรงมานะครับ คือรูปศัพทมูลของคำว่าขุนเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร ฉะนั้นจุดประสงค์ของงานวิจัยชิ้นนี้ก็คือการสืบสร้างรูปภาษาไทยตะวันตกเฉียงใต้ดั้งเดิมของคำคำนี้ครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเราจะพอสืบสร้างสระอุ ตัวสะกดแม่กล แล้วก็วรรณยุกต์ A ดั้งเดิมได้อย่างมั่นใจครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวพยัญชนะต้นเนี่ยเราทราบเพียงแค่ว่า พยัญชนะต้นน่าจะเป็นเสียงสกัดกั้น เอ่อเสียงกักหรือเสียงแทรกบอกไม่ได้ ที่บอกได้คือน่าจะเป็นเสียงก้อง แต่ว่า เอ่อพยัญชนะตัวนี้เนี่ยเกิดที่บริเวณเพดานอ่อน หรือว่าลิ้นไก่เนี่ยอันนี้ก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันครับ งานวิจัยชิ้นนี้ผมใช้วิธีผสมผสานระหว่าง การ ตีความหลักฐานโบราณ กับการเอาข้อมูลหลักฐานโบราณเนี่ยมาใช้ระเบียบวิธีเปรียบเทียบอีกทีหนึ่ง อธิบายก็คือโดยปกติเนี่ย ระเบียบวิธีเปรียบเทียบเราจะใช้ข้อมูลที่เป็นภาษาปัจจุบันเท่านั้นครับ แต่ว่าในงานนี้เนี่ยใช้ข้อมูลภาษาโบราณมาเปรียบเทียบกันแทนครับ ในบริบทสมัยสุโขทัยนะครับ ในทางวิชาการเราตีความว่า ขุนเนี่ย ใช้เรียกเจ้าเมืองหรือเจ้าแคว้นที่น่าจะเล็ก เช่นขุนสามชนเจ้าเมืองชอด นะครับ ในขณะที่เราตีความคำว่าพ่อขุนเนี่ย ว่าเป็นขุนเหนือขุน หรือเป็นผู้ปกครองที่มีบริวารที่เป็นขุนอีกทีหนึ่ง เพราะว่าคำว่าพ่อขุนเนี่ย เรามักจะพบเป็นคำเรียกกษัตริย์สุโขทัยยุคต้นๆครับ แต่ถ้าเราไปดูบริบทสมัยอยุธยานะครับ เช่นในจารึกหลักแรกๆของอยุธยาเลยเนี่ยเราจะพบว่า คำว่าขุนมีตำแหน่งเป็นเพียงข้ารับใช้ของพระมหากษัตริย์เท่านั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นขุนศรีรัตนากรหรือขุนศรีชัยราชมงคลเทพ ในกฎหมายตาสามดวงที่ตาขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเองเนี่ยตัวโดยเฉพาะตัวกฎหมายศักดินาทหารหัวเมืองแล้วก็ศักดินาพลเรือนเนี่ย เอ่อเราจะพบว่าขุนเนี่ย ถูกปรับให้เป็นตำแหน่งที่เล็กที่สุดแล้วในบรรดาขุนนางระดับสูงทั้งสี่ตำแหน่งซึ่งมีขุนหลวงพระพระยา เอ่อ ตำแหน่งของขุนที่เล็กเนี่ยก็สืบมาจนถึงสมัยปัจจุบันเลยครับจนกระทั่งเกิดการยกเลิกบรรดาศักดิ์ไปคำว่าขุนก็เลย หายไปจากตำแหน่งขุนนางไทยนะครับ ทีนี้มันมีประเด็นอยู่ว่า ตัวอักขระ ขอไข่ขอขวด แล้วก็คอควายคอคนเนี่ย เอ่อแต่เดิมคนไทยก็ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง ทีนี้บรมครูทางด้านภาษาศาสตร์เชิงประวัติของภาษาตระกูลไทยเนี่ยได้เคยเสนอไว้นานแล้วว่า เอ่อตัวอักขระขอไข่และคอควายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแทนกลุ่มเสียงพยัญชนะที่เป็นเสียงกัก ขณะที่ตัวขอขวดและคอคนซึ่งเป็นอักษรที่ดัดแปลงมาจากขอไข่คอควายเนี่ย แทนพยัญชนะที่เป็นเสียงเสียดแทรก ในตำแหน่งที่ตรงกันนะครับถ้าเราดูในตารางนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า อักขระทั้งสี่ตัวเนี่ย สามารถแทนเสียงสืบสร้างโบราณของภาษาไทยตะวันตกเฉียงใต้ดั้งเดิมได้อักขระและเสียงพอดีครับ ทว่าจริงๆเอ่อเรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ อาจารย์แอนโทนีดีเลอร์เนี่ย เขาได้เปรียบเทียบคำที่สะกดด้วยขอไข่แล้วก็ขอขวดในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเนี่ย กับรูปสืบสร้างของอาจารย์หลี่ฟางกุ้ยเนี่ย เอ่อแล้วเขาก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ย อักขระทั้งขอไข่และขอขวดเนี่ย มันต่างก็ไปตรงกับรูปสืบสร้างที่เป็นเสียงกักและเสียงเสียดแทรก เอ่ออย่างละตัวเป็นอย่างน้อยทำให้เราสามารถระบุเป็นชุดปฏิภาคเสียงห้าชุดได้ เอ่ออันนี้คือ ชุดปฏิภาคเสียงที่อาจารย์แอนโทนีดิลเลอร์เสนอนะครับ โดยการเทียบ คำที่พบในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง กับ คำการอ่านออกเสียงในภาษาไทยกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นไทยขาวนูแสกแล้วก็ภาษาจ้วงเหนือนะครับ ถ้าเราลองมาสรุปเนี่ยเราจะเห็นว่า สิ่งที่อาจารย์หลี่เสนอว่าเป็นเสียงกักพ่นลมเพดานอ่อนหรือ เค เอช เนี่ย มันก็ตรงกับทั้งขอไข่และขอขวดในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ขณะที่เสียงที่อาจารย์หลี่เสนอว่าเป็นเสียงเสียดแทรกเพดานอ่อนหรือตัว X เนี่ย ก็ตรงกับทั้งขอไข่และขอขวดในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเช่นเดียวกัน ถ้าเราลองเอาข้อค้นพบใหม่ๆของอาจารย์วีระโอสถาภิรัตน์แล้วก็อาจารย์พิทยวัฒน์พิทยาวร มาเปรียบเทียบกันเนี่ย เราจะเห็นว่าจริงๆแล้ว รูปคำที่สะกดด้วยขอไข่ในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเนี่ย มันตรงกับ เสียงสืบสร้างสองเสียงครับคือเสียงกักพ่นลมเพดานอ่อน เค เอช ซึ่งอาจจะมีรอเรือควบกล้ำด้วย อีกเสียงหนึ่งคือเสียงเสียดแทรกเพดานอ่อนตัว X ครับ ขณะที่เสียงที่ เป็นขอขวดเนี่ย มันจะไปตรงกับเสียงสืบสร้างที่เป็นเสียงลิ้นไก่ไม่ว่าจะเป็นเสียงกากลิ้นไก่ตัว Q หรือเสียงเสียดแทรกลิ้นไก่ตัว K หรือ X หางยาวนะครับ จากรูปเนี่ยเราก็จะพอบอกได้ว่า เสียงกักพ่นลมเพดานอ่อนหรือเสียง เค เอช เนี่ย แล้วก็เสียงเสียดแทรกเพดานอ่อนเสียงตัว X ในภาษาไทยตะวันตกเฉียงใต้ดั้งเดิมเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะรวมกันเป็นเสียงกักพ่นลมเพดานอ่อนเฉยๆก็คือ เค เอช กับ X เนี่ย รวมกันเป็น เค เอช ใน ภาษาที่ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งพูดกัน แทนเสียงนี้ด้วยตัวอักขระขอไข่ ขณะที่ เอ่อ เสียงลิ้นไก่ ไม่ว่าจะเป็นเสียงกักลิ้นไก่หรือเสียงเสียดแทรกลิ้นไก่เนี่ยในสมัยไทยตะวันตกเฉียงใต้ดั้งเดิมเนี่ย สองเสียงเนี้ยรวมกันกลายเป็นเสียงที่แทนด้วยรูปอักขระขอขวดในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ก็น่าเชื่อว่า เอ่อเสียงที่ ตัวอักขระขอขวดแทนในขณะนั้นเนี่ยเป็นเสียงเสียดแทรกเพดานอ่อนในสมัยสุโขทัยครับ ทีนี้ ถ้าเราลองมาดูคำว่าขุนนะครับ ในจารึกสุโขทัยหลักแรกๆเลยเนี่ย คำว่าขุนจะสะกดด้วยขอขวดทั้งหมด จารึกพวกนี้เนี่ยจะมีอายุอยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่สิบสี่ตอนต้น เช่นศิลาจารึกหลักที่หนึ่งจารึกพ่อขุนรามพล แล้วก็จารึกนครชุมนะครับ แต่ในจารึกหลักถัดๆมาเนี่ยซึ่งอยู่ในช่วงครึ่งหลังของคริสตศตวรรษที่สิบสี่เนี่ย เราจะพบว่าคำว่าขุนเนี่ย เริ่มสะกดด้วยขอไข่ ซะมาก ไม่ว่าจะเป็นศิลาจารึกวัดป่ามะม่วงหนึ่งเอ่อศิลาจารึกวัดป่ามะม่วงสอง จารึกวัดศรีชุมแล้วก็จารึกวัดพระยืนเป็นต้นนะครับ ในส่วนของจารึกอยุธยาเนี่ย ตัวอายุของจารึกอยุธยาอยู่ประมาณปลายคริสตศตวรรษที่สิบสี่แล้ว แล้วเราก็พบว่าคำว่าขุนเนี่ย สะกดเป็นขอไข่หมดครับ นั้นจากจารึกเนี่ย เราก็ พอจะสรุปได้ว่า ความแตกต่างระหว่างเสียงขอไข่และขอขวดเนี่ย ดูเหมือนจะหายไปราวๆ ครึ่งหลังของคริสตศตวรรษที่สิบสี่ครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือ รูปดั้งเดิมของขุนเนี่ยหมายถึงว่า รูปดั้งเดิมของคำว่าขุนที่สะกดด้วยขอขวดในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเนี่ย มีทางเป็นไปได้สองทางคืออาจจะเป็นเสียงกักลิ้นไก่ หรือเสียงเสียดแทรกลิ้นไก่ นะครับ เอ่อถ้าเราลองไปดูหลักฐานจากฝั่งล้านนานะครับ ในคู่มือแปลภาษาจีนเป็นภาษาล้านนาในสมัยราชวงศ์หมิง เราก็พบการใช้อักขระขอไข่ขอขวดที่มีความต่างอย่างมีนัยสำคัญเหมือนกันครับ กล่าวคือ คำในพจนานุกรมเล่มนี้ถ้าสะกดด้วยตัวอักขระขอไข่ ภาษาจีน จะใช้เสียงกักพ่นลม หรือที่ในพินอินเขียนเป็นตัว เค เนี่ยนะครับถอดเสียงขอไข่ ขณะที่ถ้าเป็นคำที่สะกดด้วยอักขระขอขวดเนี่ย ในภาษาจีนเขาจะใช้เสียงเสียดแทรกถอดหรือในนี้ถ้าเป็นพินอินก็จะเป็นตัว H กับตัว X นะครับ พอเราลองเอาคำศัพท์ที่พบในนี้ไปเทียบกับรูปสืบสร้างในภาษาไทยตะวันตกเฉียงใต้ดั้งเดิมนะครับ เราจะพบว่า คำที่สะกดด้วยขอไข่เนี่ย มาจากเสียงกักพ่นลม หรือเสียงตัว เค เอช นะครับขณะที่คำที่เป็นขอขวดสะกดเนี่ย มีที่มาสามอันคือเป็นเสียง เอ่อเสียดแทรก เพดานอ่อนตัว X เสียงกักลิ้นไก่ตัว Q แล้วก็เสียงเสียดแทรกลิ้นไก่ตัวคายนะครับ ในเอกสารฉบับเดียวกันนี้นะครับ เราพบคำว่าขุนสองครั้ง ก็คือขุนที่เขาให้คำแปลว่าขุนนาง แล้วก็วลีว่าแทนขุนที่เขาแปลว่าขึ้นดำรงตำแหน่ง ในทั้งสองครั้งเนี่ยเราจะพบว่าคำว่าขุนสะกดด้วยขอขวด แล้วก็ถอดเสียงด้วยเสียงเสียดแทรกของจีน หรือก็ที่เห็นในพินอินคือตัว H นะครับ ฉะนั้นข้อมูลล้านนาเนี่ยมันจะฟ้องว่ารูปดั้งเดิมของคำว่าขุนเนี่ยในสมัยไทยตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยมีความเป็นไปได้สามทาง คือเป็นเสียงเสียดแทรกเพดานอ่อนตัว X เสียงเสียดแทรกลิ้นไก่ตัวคาย หรือเสียงกักลิ้นไก่ตัว Q แต่พอเราลองพิจารณาหลักฐานจากสุโขทัยเนี่ยเราก็จะพบว่ารูปที่เป็นเสียงเสียดแทรกเพดานอ่อนเนี่ยน่าจะเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นความเป็นไปได้ก็เหลือแค่สองทางครับ คือเสียงกักกับเสียงเสียดแทรกที่ลิ้นไก่ ทีนี้หลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือตัวจดหมายเหตุรายวันที่ใช้เป็นหลักฐานชั้นต้นสำหรับการเขียนพงศาวดารหมิง เอ่อ เราเรียกเอกสารฉบับนี้ว่าหมิงสือลู่ เอ่อ ในเอกสารฉบับนี้เนี่ยเราพบการจดชื่อราชทูตของล้านช้างที่เดินทางไปราชสำนักจีนเนี่ยสองชื่อ เอ่อ สองชื่อนี้ไม่ได้พบแค่อย่างละครั้งนะครับ แต่ว่าพบหลายๆครั้งในช่วงสมัยของตนเอง ทีนี้ทั้งสองชื่อเนี่ยก็ดูเหมือนจะมียศเป็นขุนทั้งคู่ เอ่อ การถ่ายถอดเสียงของคำว่าขุนเนี่ยก็ตรงกับที่ใช้ในภาษาล้านนาคือเป็นเสียงเสียดแทรก เอ่อ ก็น่าเชื่อว่าคำว่าขุนในภาษาลาวในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า เนี่ยมีเสียงพยัญชนะต้นเป็นเสียงเสียดแทรกเพดานอ่อนเหมือนกัน เอ่อ ปัญหาก็คือเราไม่ได้มีคำศัพท์อื่นๆจดไว้ในนั้น ฉะนั้นเราก็บอกไม่ได้ว่าตัวเสียงเสียดแทรกเพดานอ่อนของภาษาลาวขณะนั้นเนี่ยมีที่มาจากพยัญชนะใดบ้างในภาษาไทยตะวันตกเฉียงใต้ดั้งเดิมครับ ทีนี้เราลองเอาข้อมูลมาเทียบกันดูนะครับ เราจะพบว่าเอ่อหนึ่งในรูปที่เราสันนิษฐานไว้เนี่ยเอ่อที่เป็นรูปไทยตะวันตกเฉียงใต้ดั้งเดิมสองรูปเนี่ยมันจะมีเพียงรูปเดียวเท่านั้นที่ไปสอดคล้องกับภาษาจีนยุคเก่าเป๊ะเลย ก็คือรูปที่เป็นเสียงกักลิ้นไก่ตัว Q เนี่ยแหละครับ ฉะนั้นเราก็จะพอสรุปได้ว่า คำว่าขุนในภาษาไทยโบราณ ภาษาล้านนาโบราณ หรือภาษาลาวโบราณเนี่ย ซึ่งณขณะนั้นเองเนี่ยมันมีพยัญชนะต้นเป็นเสียงเสียดแทรกเพดานอ่อนเนี่ย แต่เดิมในสมัยไทยตอนตกเฉียงใต้เนี่ย มันน่าจะเป็นพยัญชนะต้นที่เป็นเสียงกักลิ้นไก่ตัวคิวซะมากกว่า และตัวคำคำนี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะมาจาก ภาษาจีนในยุคเก่า ถ้าถามว่าทำไมรูปภาษาจีนยุคเก่าดูสอดคล้องกว่านะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าโดยปกติ ถ้ามันเป็นเสียงในสมัยจีนยุคกลางเนี่ย เอ่อ เสียงกัก เพดานอ่อนที่ไม่พ่นลมเนี่ย มันจะต้องยืมมาเป็นเสียงเดียวกันในภาษา ไทยตะวันตกเฉียงใต้ดั้งเดิม เอ่อถ้ามันมีการพ่นลมเนี่ย มันก็จะยืมมาเป็นเสียงพ่นลมเช่นกันในภาษาไทยตะวันตกเฉียงใต้ดั้งเดิม เอ่อยกตัวอย่างอย่างเช่นคำว่ากาว คำว่ากว่า คำว่ากว้างนะครับ พยัญชนะต้นเป็นเสียง กักไม่พ่นลม ทั้งสิ้น ขณะที่ถ้าเป็นคำว่าขุด คำว่าแขก แล้วก็คำว่าไขเนี่ย พยัญชนะต้นก็เป็นเสียงกักพ่นลมในทั้งสองภาษานะครับ เอ่ออีกเหตุผลหนึ่งก็คือ โดยปกติคำในภาษาไทยตอนตกเฉียงใต้ดั้งเดิมเนี่ย ถ้าพยัญชนะต้นเป็นเสียงกักลิ้นไก่หรือตัวคิวนะครับ มันจะไปตรงกับเสียงที่เป็นเสียงกักลิ้นไก่ตัวคิวเหมือนกัน หรือ ถ้ามันไปตรงกับเสียงกักเพดานอ่อนเนี่ย มันจะเป็นเสียงกักเพดานอ่อนที่มีลักษณะพิเศษบางประการ ยกตัวอย่างเช่น คำว่าแขนกับคำว่าเข็มเนี่ย เราสืบสร้างได้ เป็นเสียง กักลิ้นไก่ แต่ว่า ในรูปภาษาจีนยุคเก่าที่เขาสืบสร้างกันเนี่ย มันเป็นเสียงกักเพดานอ่อนที่มีลักษณะเพิ่มเติมไปจากเดิม ไม่ใช่เสียงกักเพดานอ่อนธรรมดา เอ่อหรืออย่างคำว่าขวัญเนี่ย ซึ่งเราสืบสร้างเป็นเสียงกักลิ้นไก่ในภาษาไทยตะวันตกเฉียงใต้ เอ่อ รูปภาษาจีนยุคเก่าที่เขาสืบสร้างก็มีพยัญชนะต้นเป็น เสียงกักลิ้นไก่ตรงกัน ถ้าเราลองไปเทียบกับงานของอาจารย์พิทยวัฒน์เมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับ ว่าด้วย ยุคสมัยของ คำยืมจีนในภาษาตระกูลไทยเนี่ย เราก็จะพบว่าคำว่าขุนเนี่ย จะไปสอดคล้องกับยุคสมัยที่เป็นยุค ก่อนฮั่นตอนปลายนะครับ ก็คือเป็นยุคหลังจากจีนยุคเก่าลงมาเล็กน้อย แต่ว่าเป็นยุคก่อนที่เสียงจะเปลี่ยนไปเป็นจีนยุคกลางนะครับ ผมอยากจะฝากท่านผู้ฟังทุกท่านว่าในอนาคต ถ้าเรามีข้อมูลของคำว่าขุนในภาษาตระกูลไทยถิ่นต่างๆมากขึ้นเนี่ย เราก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่าการสืบสร้างที่ผมเสนอเนี่ยมันถูกหรือผิด เอ่อโดยดูจาก เอ่อแนวทางการปฏิภาคได้เลยครับ เช่นถ้าเราไปดูในตารางของอาจารย์แอนโทนีดีเลอร์เนี่ย เอ่อดูข้อมูลที่เป็นภาษานูภาษาแสกภาษาจงเหนือ เทียบกับไทยกลุ่มกลางไทยกลุ่มตะวันตกตะวันออกเฉียงใต้ นะครับ เอ่อ ตัวข้อมูลมันจะบอกว่าเป็นเสียงกักลิ้นไก่ดั้งเดิมหรือเป็นเสียงเสียดแทรกลิ้นไก่ดั้งเดิมหรือเป็นเสียงใดก็ตามเนี่ย เอ่อข้อมูลมันจะสอดมันจะบอกอย่างชัดเจนนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็เชิญได้เลยครับ เอ่อใน YouTube ท่านผู้ฟังสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับจะพยายามเข้ามาตอบ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ